กลัวไหม ไม่ เราไม่กลัวหรอก
พวกเองคงรู้แล้วใช่ไหม ว่าดราก้อนบอลที่ฉันหมายถึง คือการภารกิจที่พวกเองต้องทำให้สำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จจะเจอบทลงโทษที่สาสม ถ้าใครชนะความลับจะไม่ถูกเปิดเผย และอาจจะมีเซอร์ไพรส์สำหรับภารกิจนี้ ชอบอัดข้างหลังกันนักใช่ไหม เกมนี้จะให้พวกเองมาอัดข้างหลังกันให้แตก
HIT BITE Love Summer Time
สนับสนุนโดยสวนน้ำรามายณะสวนน้ำที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กระทรวงเวทมนต์ชุดฮาวายเซเลบต้องชุดฮาวายกระทรวงเวทมนต์ ซานิโชเสื้อฮาวายใส่สบายผ้าไม่ยับ The Golden Hut Pool Villa พัทยาสัมผัสความสนุกที่แท้จริงที่ The Golden Hut เกมที่ 2 พี่น้องท้องชนกัน กติกามีอยู่ว่าแต่ละคู่จะต้องมี1คนที่ไต่เชือกข้ามน้ำไปเพื่อกระแทกลูกโป่งด้านหลังของอีกคนที่รออยู่อีกฝั่งให้แตกหลังจากที่ลูกโป่งแตกแล้วให้อีก1คนในคู่ไต่เชือกเดินข้ามฝั่งกลับมาเพื่อเป่าลูกโป่งแล้วดันลูกโป่งให้แตกอีกรอบจึงจะถือว่าจบเกมคู่ไหนที่สามารถเล่นเกมได้ภายในเวลาที่น้อยที่สุดจะถือว่าเป็นผู้ชนะ
3, 2, 1, go!
โชกุนกับ MATTEO ทำเวลาไป 1 นาทีกับอีก 23 วินาที เซนกับ HIDA ทำเวลาไป 2 นาทีกับอีก 3 วินาที
เฮ้ย ไม่แตกได้ไงอ่ะ
เบอร์เกอร์กับคิงทำเวลาไป 2 นาทีกับอีก 5 วินาที ผู้ชนะของเราในเกมที่ 2 นั้นก็คือ MATTEO กับ SHOKUN และบทลงโทษสำหรับผู้แพ้จะต้องไปเล่นสไลเดอร์ที่ยาวที่สุดในโลก
เฮ้ยกูเริ่มขาอ่อน เชื่อเสียวอ่ะ กลัวไหม ไม่เราไม่กลัวหรอก สบายมาก เขาบอกว่า เป็นสไลเดอร์ที่ยาวที่สุด มันจะยาวสักแค่ไหนเชียว มานี่สิคุณน่ะ คุณไปไหนเนี่ยฮะ
เราไหวไหมครับ
เราไม่ได้กลัวอยู่แล้วจะบอกความลับนะทุกคนว่า จริง ๆ แล้วนิวเยียร์กลัว
กลัวลูกโป่งครับ
เหรอก่อน กลัวไหม ไม่เราไม่กลัวหรอก เฮ้ย ทุกคนทุกคนทุกคนใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอีกแล้วระวัง ทุกคนทุกคนหายใจเข้าลึกหายใจออก
สนับสนุนโดยสวนน้ำรามายณะสวนน้ำที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กระทรวงเวทมนต์ชุดฮาวายเซเลบต้องชุดฮาวายกระทรวงเวทมนต์ ซานิโชเสื้อฮาวายใส่สบายผ้าไม่ยับ The Golden Hut พูวิลล่าพัทยาสัมผัสความสนุกที่แท้จริงที่ The Golden Hut คู่ที่ชนะในเกมนี้จะได้รับประทานอาหารมื้อหรูที่สุดแสนจะพิเศษ และคู่ที่แพ้จะต้องถูกลงโทษ ช่วงเกมย่อยทายชื่อผลไม้ กติกามีอยู่ว่าให้แต่ละคนยืนต่อแถวทายชื่อผลไม้เป็นภาษาอังกฤษใครที่ทายชื่อผลไม้ผิดก็จะโดน MATTEO ทำโทษด้วยการเอาค้อนทุบทุบทุบ
กล้วย
Banana.
แอปเปิ้ล ส้ม
Orange.
ฝรั่ง โกวา องุ่น
Grape.
มะเฟือง
มะเฟือง
มังคุด
Good.
Mangosteen ลำไย
ลองกัน
เงาะ รู้เลยรู้เลย
Four.
สอง สาม
แล้ว
สี่ เอามา
ลาบู
ถูกแล้วแล้ว
อ้าวถูกแล้วโอ้ แคท
ส้มโอ
ไม่รู้แล้วจำไม่ได้
Orange
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยกินอ่ะ
สี่
รู้
บิ๊กออเรนจ์ เฉลยว่าไงครับเฉลย
ผมแม่เหรอ
เอาอ๋อ
โอ้ย
ผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดในเกมนี้นั่นก็คือคิงนั่นเอง สนับสนุนโดยสวนน้ำรามายณะสวนน้ำที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กระทรวงเวทมนต์ชุดฮาวายเซเลบต้องชุดฮาวายกระทรวงเวทมนต์ ซานิโชเสื้อฮาวายใส่สบายผ้าไม่ยับ The Golden Hut พูวิลล่าพัทยาสัมผัสความสนุกที่แท้จริงที่ The Golden Hut
เฮ้ยเสื้อหนุมาน นี่ก็เสื้อหนุมานคุณอย่าบอกนะว่าคุณซื้อจากร้านกระทรวงเวทมนต์อ่ะ
ใช่อย่าบอกนะว่าคุณก็
ผมก็กระทรวงเวทมนต์ นี่ก็หนุมาน นี่ก็หนุมานนี่ก็หนุมาน
ชุดฮาวายสวยๆต้อง
ชุดฮาวายเซเลบกระทรวงเวทมนต์
เท่านั้น
เราสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook
กระทรวงเวทมนต์ครับ
สั่งซื้อเลยครับ
ขอบคุณสวนน้ำรามายณะนะครับที่สนับสนุนสถานที่ให้กับพวกเราครับบอกเลยว่าวันนี้พวกเราสนุกมาก
สนุกมากจริงครับส่วนใครนะครับที่สนใจอยากจะมาเที่ยวที่นี่เนี่ยที่นี่นะครับเปิดทุกวันเลยนะเปิดแบบทุกวันจริงๆแต่ว่าปิดวันพุธวันหนึ่ง แล้วก็เปิด 11 โมงนะครับถึง 6 โมงเย็นก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพจ Facebook สวนน้ำรามายณะได้เลยครับ
สำหรับวันนี้
ทำไม
พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Bye bye see you อย่าลืมมากันเยอะด้วย